สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 นะคะ คุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ 7 มกราคม 2559 แล้วค่ะ
ครับ วันนี้คุณแมวสาวต้องประคองหมาแก่เยอะๆนะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอีกกับชีวิตวันนี้
อาการกำเริบหูดับไปข้าง
ค่ะ ช่วยกัน
จึงเกิดอาการแปลกๆกันนะครับสงสัยคงต้องไปซ่อมสุขภาพกันอย่างขนาดใหญ่จริงๆนะ
ก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็บอกแล้วให้ไปหาหมอ อย่าฝืน อ่ะ
หูดับไปข้าง
ค่ะ ประเด็นข่าวสารวันนี้ก็หลากหลายทีเดียว
แต่ก่อนอื่นนะวันนี้ ผมเข้ามาทำรายการด้วยอารมณ์ที่ครื้นเครงมาก
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเมื่อวาน
เมื่อวานเราบังอาจไปแตะเรื่องปฏิทินนักการเมือง
ค่ะ
feedback กลับมาแรงทีเดียว
ก็รับฟังได้นะสำหรับ feedback ที่มา
แรงจริงๆและที่ผมรู้สึกครื้นเครงคลึกครื้นเนี่ยนะครับ แม้กระทั่ง คนที่ผมอยากจะเชื่อว่าเป็นมหามิตรของผมนะ ก็คืออาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าในทางส่วนตัวเราก็นับถือกัน เกิดอารมณ์พุ่งพล่านถึงขนาดใช้ถ้อยคำ ประนามการทำหน้าที่โดยเฉพาะผมนะครับในเรื่องที่บังอาจไปแตะปฏิทินนักการเมือง อย่างแหมใช้ถ้อยคำนี้สุดยอดเลยอะ คือบางครั้งเนี่ย ความเชื่อไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกัน ทำไม่เหมือนกันนะครับมันก็แลกเปลี่ยนกันได้
ค่ะ
แต่ว่าทำไมต้องใช้ถ้อยคำ อย่างที่ผมไม่คิดว่าผม จะเจอ โดยเฉพาะ จากคนที่ ยังเชื่อว่าเป็นมหามิตรก็แปลกดีนะ
อ่ะสนิทหรือเปล่าเลยกล้าวิจารณ์แรง
อ๋อเหรอจ๊ะ เหรอจ๊ะเอาซะหน่อยไหม
ซะหน่อยก็รับฟังได้นะเหตุผลอันนี้เรายอมรับนะคะว่าก็มีเหตุผล
เอาซะหน่อย นะ ด้วยความเคารพครับคุณประพันธ์คูณมี คุณชื่อนี้ไหมครับ
คุณมากค่ะคุณประพันธ์
ประพันธ์คูณมีได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของคุณประพันธ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของคุณประพันธ์คุณมีใช้ชื่อนี้เลยนะคะเมื่อวานนี้
เอ๊ะใช่หรือใช่หรือไม่ใช่น่าจะโพสต์ไม่ใช่เอ๊ะเหรอ
ใช่ เฟซ อันนี้คนมาคอมเมนต์
คนมาคอมเมนต์ใช่ไหม
อันนี้คือ Facebook ของคุณประพันธ์คุณมีที่เขาโพสต์อันนี้คนมาเม้นต์จ้ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โปรดให้อภัยมนุษย์โบราณอย่างหมาแก่
ไม่ค่อยคุ้นกับโลกโซเชียลสิเนี่ย
ใช่ครับ คุณประพันธ์คูณมี วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของเราสองคนจริงๆก็คือผมคนเดียวนี่แหละเจาะลึกทั่วไทยเจาะลึกทั่วไทย
ค่ะแต่ก็น้อมรับแหละถือว่าเราทำรายการด้วยกันนะคะ
เจาะลึกทั่วไทยนะฮะ ที่ไปพูดถึงเรื่องปฏิทินนักการเมือง จำได้ไหม
ค่ะ เมื่อวานนี้
เราแตะประเด็นนั้นด้วยความเคลื่อนเครงและเราก็ถามลอยๆเรื่องของเรื่องหรือเรื่องไม่เป็นเรื่อง เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
คุณประพันธ์คุณมีวิจารณ์ว่า เศร้าใจกับสื่อมวลชน นักจัดรายการข่าวเช้าช่องสปริงนิวส์ เสอะหน้ามาถามว่าปฏิทินนักการเมืองอื่นทำไมแจกได้ ปฏิทินนักโทษหนีคดีและผู้ต้องหาคดีทุจริตจำนำข้าวทำไมแจกไม่ได้ เพราะมีสื่อแกล้งโง่แต่ขยันตรวจสอบเรื่องคนทำดี แต่ก้มหัวเป็นสุนัขรับใช้คนโกงอย่างนี้แหละครับ ประเทศไทยจึงไม่เจริญ กับเรื่องอุทยานราชภัฏเป็นเรื่องงานดีที่ทำให้กับแผ่นดินทำเป็นขยันตรวจสอบ ตกลงคุณประพันธ์คุณมีไม่เห็นด้วยที่สังคมตรวจสอบเรื่องราชภัฏนะครับ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องงานดีที่ทำให้กับแผ่นดินทำเป็นขยันตรวจสอบ รัฐบาลก่อนโกงกินเสียหายนับแสนแสนล้านกับหุบปากก้มหน้า ทั้งที่รู้ว่าเขาห้ามแจกปฏิทินคนโกงคนคุกคนหนีคดียังบังอาจเอาไปเทียบกับคนอื่นที่เขาไม่มีปัญหา หากไม่ใช่มีจิตฝักใฝ่นิยมคนโกงบูชาคนชั่วเขาก็ควรจะจำแนกออกว่านายกรัฐมนตรีเขาพูดและสื่อความหมายอย่างไร ประเทศนี้ไม่มีใครกลัวคนชั่ว หรอกครับ คุณหมาแก่ ครับคุณประพันธ์คุณมีน้อมรับด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งหมายถึงห่วงตัวผมเองนะผมไม่ได้ห่วงคุณประพันธ์คุณประพันธ์มีความสุข รบ ยิ่งรบก็ยิ่งมีความสุขคุณประพันธ์นะ เอาเป็นว่าผมห่วงตัวผมเองก็แล้วกัน
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับ
อ่ะก็เข้าใจได้นะสำหรับประเด็นนี้
ไม่ถือสาเพื่อนพี่พ้องน้องเพื่อนของหมาแก่
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของหมาแก่ด้วยท่วงทำนองด้วยถ้อยคำพรุสวาจาพรุสวาทหรือศัพท์ที่มันเว่อร์ๆนะครับ ก็เจอมาเยอะแล้ว
อืม
เคยถูกด่าแม้กระทั่งจากมหามิตรคนหนึ่งนะครับว่าหมาขี้เลื้อนก็เคยโดนด่ามาแล้ว
ค่ะ
อีกสักครั้งอีกสักวลีมันจะเป็นอะไรไป
อ่า
รับได้
ค่ะ
ย้อนไปเลยคุณประพันธ์คุณมี กี่แผลหมาแก่ก็รับได้
ค่ะ
เพราะข้างหลังเนี่ยมันลายไปทั้งหลังนะ
อืม
แผลเป็นทั้งนั้น ไม่เป็นไรจบ
อ่ะก็ถือว่าเป็นเหตุผลนะคะที่
ก
ก็แต่ละคน
็ดีนะ
ก็ถือว่าเหตุผลก็ถือว่ารับฟังได้
เอาอย่างนี้คุณประพันธ์คุณมีที่เคารพครับ
อืม
ผมหยิบฉวยเอาข้อความของคุณประพันธ์คุณมีมาอ่านออกอากาศเพื่อแสดงความจริงใจของผมนะครับ
ค่ะ
โอเค
อ่ะน้อมรับเราก็รับทราบกับการที่สื่อสารติติงการทำงานของเรามานะคะ
น้อมรับน้อมรับน้อมรับ แหมแต่เจ็บจัง
อืม ก็บอกแล้วเขาสนิทไง
ไปกันเรื่องนี้
ก็เลยวิจารณ์แรง
เอา
<laughs> คิดบวก
คิดบวกมันก็ดีแต่มันฉวัดเฉวียนมันแบ่งยากกับคำว่าโลกสวย
อืม
โลกสวยก็หลอกตัวเองไปวันๆเอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
โอเค
เราก็รับฟังอ่ะ
กลับมาที่เรื่องนี้ครับวันนี้วันอะไรฮะ
ประเด็น วันนี้วันที่7ค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ
จำได้หรือไม่วันมะรืนอีก2 วันข้างหน้าจะเป็นวันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติ
ทำเสียงเด็กหน่อยสิ
<laughs> เสียงว่าไม่เด็กอ่ะ เสียงแก่ แต่รู้สึกโอ้ตื่นเต้นแทนเด็กๆนะ ถ้าเป็นสมัยย้อนไปเป็นสิบสิบปีนี่โหดีใจ
วันเด็กก็คือเสาร์ที่9 มกราคม
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมสำหรับเด็กวันนั้นเด็กเป็นใหญ่
ก็แน่นอน big event สำหรับทำเนียบนะครับ ที่มากกว่าเรื่องของการเปิดทำเนียบให้เด็กเข้าไปทดลองนั่งเก้าอี้นายกนะครับสูตรสำเร็จนะ
นั่งเก้าอี้นายก เป็นประจำ
มุกเดิมๆใช้ทุกปี
แม่แต่เด็กก็ชอบ
แต่ว่าอีกอีเวนท์ที่เขาทำกันขึ้นมาในบางปีเช่นปีนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เขาก็เปิดให้เด็กนักเรียนทั่วประเทศเนี่ย
อืม
ส่งสคสถึงนายก
อืม
ถึงลุงตู่
ใช่ค่ะน่ารักนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำเนียบเขาก็จะรวบรวมสคสรวบรวมไปรษณียบัตรรวบรวมจดหมายรวบรวมอะไรต่อไม่อะไรจากใจเด็ก
ส่งไปรษณียบัตร จัดบอร์ดแสดง
จากเด็กถึงลุงตู่
ค่ะ
และมาติดบอร์ดที่ทำเนียบ
ใช่ไปที่โถงชั้น1ตึกบัญชาการ2ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็จะเป็นเหมือนนิทรรศการมี เป็นโปสการ์ดจากเด็กๆถึงนายกลุงตู่
มีสคสอยู่ฉบับหนึ่งน่าพูดถึงเราจะนำขึ้นจอนะครับ
ค่ะ ภาพขึ้นมา
เป็นสคสจากเด็กชายที่ชื่อว่าอาลิฟ
ค่ะ
จากจังหวัดยะลา
ค่ะบูกาวาวีเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านตันหยงจังหวัดยะลานะคะเขียนด้วยลายมือมีตกแต่งรูปหัวใจอะไรต่างๆส่งมาถึงนายกลุงตู่ค่ะ
ใช่คือ เด็กชายอาลิฟเนี่ยออกแบบสคสด้วยตัวเอง
ใช่มีธงชาติมีรูปหัวใจมีรูปอะไรดอกไม้มีอะไรต่างๆสารพัด
ด้านบนสุดนั้นแด่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
จันทร์โอชา
ค่ะ
แต่ข้างหลังแต่ข้างล่าง
เป็นข้อความนะคะสี่เหลี่ยมมุมซ้ายด้านล่างนะคะ
ดูให้ดีนะฮะ คุณผู้ชมดูให้ดีนะฮะข้อความข้างล่างของสคสของเด็กชายอาลิฟนะฮะ
อืม
คุณผู้ฟังมโนตามเรา
ค่ะ
ข้อความว่า
ข้อความว่าปีใหม่ขอให้ท่านนายกมีความสุขร่างกายแข็งแรงจะได้มีแรงวิ่งและมีแรงทำงานครับเมื่อไหร่ราคายางจะแพงขึ้นบ้างครับสงสารพ่อแม่และชาวบ้านครับเมื่อนายกไม่สบายขึ้นก็กินยาเข้าไปนะครับและกินข้าวให้อร่อยดูแลตัวเองด้วยครับ สวัสดีครับ รักนายกที่สุดในโลก
รักนายกที่สุดในโลกไอ้ยะ
น่ารักจัง
ไม่รู้ เด็กคิดเองหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะแปลว่าอะไร
ก็เป็นไปได้นะแหมเด็กก็ซึมซับเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข่าวสารอะไรต่างๆมันเยอะ
ปีใหม่ขอให้ท่านนายกมีความสุขร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
จะได้มีแรงวิ่งและ ทำงานครับ
ล้วน
แต่ข้อความดังต่อไปนี้ต้องขีดเส้นใต้
ค่ะ
เมื่อไหร่ราคายางจะแพงขึ้นบ้างครับ แล้วก็กลับมา นายก
เมื่อนายกไม่สบายขึ้นมาก็กินยาเข้าไปนะครับเหมือนจะรับรู้ว่านายกอาจจะมีอาการป่วยก่อนหน้าหรือเปล่า
และกินข้าวให้อร่อยและดูแลตัวเองด้วยครับสวัสดีครับรักนายกที่สุดในโลกจบ
ภาษาเด็กๆนะมันซื่อๆน่ารัก
โอเคโอเคน่ารัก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 โอเคน่ารักน่ารัก
ค่ะ แต่เด็กซึมซับเรื่องปัญหาราคายางนี่สิ
สุดยอด
อืม
มันเป็นชีวิตที่จริงๆที่เด็กชายอาลิฟเขา
รับรู้
ปะทะเขาจะเจอทุกวัน
ค่ะ
ที่บ้านพ่อแม่กรีดยาง
แล้วก็คนในชุมชน
คนในชุมชนเดียวกันก็กรีดยาง
ค่ะ
กรีดกรีดกรีดทั้งน้ำตากรีดไปก็ทั้งน้ำยางและน้ำตามันก็ปนกันไปไม่รู้อะไรน้ำยางไม่รู้อะไรน้ำตานะฮะ
ใช่ราคามันตก เงินไม่มีไม่พออะไรเงี้ยเด็กก็ซึมซับรับรู้ได้ค่ะ
พูดถึงวันเด็กลากมาการเมืองได้อย่างไร
แหม
ตบกลับตบกลับ
<laughs> ตบกลับนิดนึงวันดีๆของเด็ก
เรากำลังจะบอกว่า วันเสาร์นี้เป็นวันเด็ก
ค่ะ วันเด็กแห่งชาติ
เป็นปกติเป็นธรรมดาต้องมีอีเวนต์เฉลิมฉลองวันเด็ก
ค่ะ หลายสถานที่ราชการเขาจัดอีเวนต์แจกทำกิจกรรมกับเด็ก
แต่มีหนึ่ง big event
ๆค่ะจัดขึ้นทุกปี
ที่มันกระทบสนามบินดอนเมือง
ค่ะ
สนามบินดอนเมืองเขาออกประกาศ เตือนผู้โดยสารให้ปรับตัวให้รับมือ วันเสาร์ที่ 9 มกราคม
ค่ะ
ถ้าจะเดินทางสายภายในประเทศ ให้เผื่อเวลาไว้1ชั่วโมง ปกติเนี่ยถ้าสายภายในประเทศเขาเผื่อ1ชั่วโมง
ปกติ1 ชั่วโมง ต่างประเทศ3ชั่วโมง
1ชั่วโมงเขาให้บวกไปอีก
ค่ะ
3ชั่วโมง
ใช่เผื่อดีเลย์
เป็น 4 แต่ถ้า
ก็ให้มาล่วงหน้า
เดินทางสายระหว่างประเทศธรรมชาติมันปกติถ้าจะไปใช้บริการดอนเมืองต้องเผื่อ3ชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ให้เผื่อไว้อีก3เป็น6ชั่วโมง
อืม
จำไว้นะ วันเสาร์ที่9มกราคมใครใช้บริการสนามบินดอนเมือง1ไปเช็คสักนิดหนึ่งหลายสายการบินเขาทยอยยกเลิก flight บินในวันนั้นนะ
มี 37ไฟล์
เช่นนกแอร์เช่น
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชียดังนี้เป็นต้น
ค่ะ
ในเบื้องต้นยกเลิก flight บินในวันนั้น37 flight ละ
ที่แจ้งมา
นับถึงวันนี้อาจจะมากกว่านั้น
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองสนามบินเขาเตือนว่าคุณจะเดินทางไปไหนอะไรอย่างไรเผื่อเวลาไว้3ชั่วโมงเช่นถ้าจะไป
อืม
สายบินภายในประเทศ
ค่ะ
flight บินภายในประเทศ
อืม
คุณต้องเผื่อ1บวก3เป็น
อืม
4ถ้าระหว่างประเทศ คุณต้องเผื่อ3บวก3เป็น6ชั่วโมงชีวิตจะหาไม่นะ
หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้น
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะเรื่องของเรื่องนะฮะ ในวันเสาร์ที่9ในวันเด็กเนี่ยกองทัพอากาศเขาจะโชว์เครื่องบิน
ค่ะ ใช่แสดงอากาศยานภาคพื้นและอากาศ
เขาจะโชว์เครื่องบินเนื่องในวันเด็ก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้โชว์ทั้งภาคพื้นหมายความว่าเครื่องบินจอดอยู่บนลานและให้ชม
อืม ใช่แล้วให้ไปดูไปขึ้นดู
รวมถึงโชว์ทางอากาศหมายความว่าบินโชว์ด้วย
บินโชว์ผาดโผนบินแสดงให้เด็กๆได้ชม
วันนั้นจะบินโชว์5รอบ
5ช่วงตั้งแต่ 8:15 ถึง 3 โมงเย็นน่ะ
8 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะฮะ
แต่ไม่ได้ตลอดนะมีเป็นช่วงๆ50นาที40นาทีอะไรต่างๆก็เว้นช่วงกันไป
การบินโชว์แม้ใช้สนามบินทหารที่บน6แต่มันล้ำเข้ามาในพื้นที่ทางอากาศ
มันเป็นน่านฟ้า
ของสนามบินดอนเมือง
มันเป็นน่านฟ้าเขตการบินเพราะนั้นถ้ามีการแสดงต่างๆเครื่องบินขึ้นลงก็ต้องหยุดอ่ะ มันน่านฟ้าเดียวกันไง
สรุป big event วันเด็กกระทบสนามบินดอนเมือง
วันเดียว
วันเดียว แต่ประทานโทษเช็คกันนิดนึงนะ
สำหรับคนที่จะเดินทางเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่อง
เอา
เรื่องที่ดีเลย์ด้วยนะเรื่องการเดินทางรถมันจะติดมากแถวนั้น
รถจะติดรถจะติด
เพราะคนจะเดินทางไปกองทัพอากาศ
รถจะติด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 
ค่ะ
รถจะติดเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะว่าถ้าเวลามาถึงขนาดนี้เราพักดีกว่า
พักแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสัมภาษณ์
นะเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีดีกว่านะ
ค่ะมาอัปเดตเรื่องนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ